ค่ะนะคะก็วันนี้จะมารีวิวสลามนะเดี๋ยวไปดูกันเลย ค่ะสูตรแรกก็จะเป็นสูตรอ่า ไม่ยืดแล้วก็เป็นโทนแข็งโนนแข็งนะ อุ้ย นะคะ เนาะมันจะแลแข็งแข็งแล้วก็ไม่ยืดนะคะ นี่เป็นสูตรแรกนะก็ขายนะคะ ต่อไปเป็นสูตร ยืดนะคะแล้วก็จะเป็นโทน โทนไม่ยืดมากนะคะจะเป็น โทนเยลลี่ปีโป้นะ ก็อันนี้ไม่ยืดมากนะมันจะแบบว่าเป็นอย่างนี้นะ เห็นปะดึงไปแล้วมัน จะเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็มีเสียงจิ้มนะคะ ขายทุกสูตรเลย นี่นะ อุ้ย ค่ะ นั่นจะเป็นโทนเยลลี่ปิโป้ ต่อไปเป็นสูตร ยืดแต่ว่าเป็นโทนธรรมดา ไม่ได้เป็นแบบว่าโทนเยลลี่ปิโป้นะ ยืดแล้วก็ทำได้บาง ต่อไปนะเป็นสูตรสุดท้าย คือมันเป็นมีแบบเป็นสูตรเด้งดึงด้วยนะ ก็ ตอนนี้เราทำไปแล้วแล้วก็ แข็งมาเพราะมันยังไม่ได้เอามาเล่น อันนี้ก็ยืดนะคะ นี่เห็นไหม เห็นไหมยืด นี่นะ เป็นโทนเยลลี่ปีโป้ นะคะ สนใจสั่งซื้อได้นะ บ๊ายบาย